ฟอร์ดพระราม 5ทุกคนคือครอบครัว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอกาสหน้ามาซื้ออีกนะครับผมนะผมจังหวะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่หวานแล้วก็พี่ออสด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่หวานแล้วก็พี่ออสซื้อรถกับพี่ทีมเป็นยังไงบ้างคะ
น้องค่อนข้างที่จะจริงๆอ่ะคือหลุดจากน้องไปแล้วนะ <laughs> แต่ทีนี้คือแบบ มันนั่นแหละจากน้องที่แบบดูแลน้องดูแลดีค่ะก็คือแบบเราก็ประทับใจที่แบบว่าก็ติดต่อมาทางน้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบจัดการอะไรให้เราทุกอย่างได้โอเคค่ะได้ดี
พูดคุยพบเจอกันที่ไหนคะพี่
ทางไลน์อย่างเดียวเลยค่ะ
ทางไลน์อย่าง
ทางไลน์
<laughs> พอดีมีเพื่อนอีกทีนึงแนะนำน้องเข้ามาค่ะก็เลยว่าให้มาซื้อกับน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มาดูตัวรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคเลยค่ะชอบ
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่
<laughs> ดีเลยค่ะสะอาดสะอ้าน ค่ะ
แล้วก็คันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่หวาน
โอเคเลย เป็นไฟแนนซ์ค่ะ
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
อาทิตย์เดียวเนาะ
อาทิตย์เดียว
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ครับผม
อาทิตย์หนึ่งคน
ไม่นานเลย
ทำเรื่องโยกหัวอะไร
ใช่ใช่แป๊บเดียวค่ะ
อ๋อรู้เรื่องเลยทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่หวาน
ชอบเพราะว่าชอบมานานแล้วล่ะชอบฟอร์ดมานานแล้วล่ะค่ะแต่ไม่ได้มีโอกาสจะได้ใช้แต่พอดีว่าเห็นโฉมใหม่มันสวยเพราะว่ามันค่อนข้างที่แบบเป็นยุโรปหน่อยก็เลยชอบก็เลยตัดสินใจเลยค่ะ <laughs> ใช้ฟอร์ด
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เสียงจากคุณลูกค้าคนสำคัญของเราแล้วอยากให้ที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ครับต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติได้รับโอกาสได้ดูแลนะครับ
ค่ะ
ครับติดขัดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะไม่เป็นไร <laughs> ค่ะ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พี่เดินหน้าได้อย่างเดียว ครับถ้าตามเลิกนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณที่ให้มิกกี้ดูแลครับ โชคดีครับ